แจงเพิ่งเรียน เรื่องหนึ่งมาค่ะ หลังจากนั้นมาไม่กล้าพลังงานตก ไม่กล้าคิดลบอีกต่อไป บทความนี้นะคะมาจากของดรโจเดสเพนซ่านะคะ เขาบอกว่ามีการสำรวจเนาะไปวัดแบบสนามพลังงานนะคะ ของไข่ทุกอันไม่ว่าเป็นไข่ไก่ไข่เป็ดไข่ จระเข้อะไรก็แล้วแต่นะคะ พบว่ามันจะมีขั้วบวกกับขั้วลบในไข่นะ ทีเนี้ย ให้เรานึกภาพถ้าเราตอนเด็กๆเราเรียนฟิสิกส์ใช่ไหมฟิสิกส์เคมีชีวะนะ เวลาที่มันมีขั้วบวกขั้วลบแสดงให้เห็นถึงว่ามันมีสนามพลังงานเกิดขึ้นใช่ไหมทีเนี้ยเขาเขาเปรียบเทียบไข่พวกนั้นน่ะกับคนกับเรานี่แหละค่ะ เราเนี่ยสมองของเราเนี่ยค่ะก็เป็นขั้วอย่างหนึ่งที่มันจะส่งออกพลังงานสนามพลังงานออกไป ผ่านไปทางอารมณ์จิตใจของเรา เพราะฉะนั้นนะคะเวลาที่เราคิดอย่างไรอ่ะเราก็อยู่ในสนามพลังงานอย่างนั้น ถ้าเราคิดลบ เราก็ส่งพลังงานลบออกไปเต็มไปหมดเลย พอเราส่งพลังงานลบเต็มไปหมด พลังงานลบๆมันก็จะดึงดูดเข้ามาหาเรา แต่ถ้าเราคิดบวก เราคิดแต่เหตุการณ์ที่มันเป็นไปได้ทั้งหมด อ่า ทีเนี้ยในสนามพลังงานของเราอะค่ะ มันก็จะไปเป็นไปด้วยโอกาส ความน่าจะเป็น ความเป็นไปได้เต็มไปหมดเลย แล้วเราก็จะดึงดูดสิ่งที่มันดีๆ สิ่งที่มีโอกาสเข้ามาในชีวิตได้ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะคิดทั้งทีอะ คิดลบคิดบวก คิดอะไรดีคะ ก็ต้องคิดบวกใช่ไหม แล้วให้เรามีพลังงานเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแนะนำนะหลังจากนี้ไป ถ้าเรารู้ตัวเองเขาทันตัวเองว่า เฮ้ย ฉันกำลังคิดลบหรือเปล่า คิดบวกทันที โอเคไหมคะ?